สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านครับ เอาวันนี้ลองมาอัดคลิป ลองทำคลิปดูครับ มือใหม่หัดขับ ผิดพลาดประการใดขออภัย พ่อแม่พี่น้องมิตรรัก นักเพลง มิตรรักของแฟนเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพรเพชรบ้านแพง ทุกท่านทุกคนเด้อครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ ขอความกรุณาขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อบางทีอาจจะมีคลิปที่ว่าน่าสนใจ จะได้มาพบปะพูดคุย กับพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักนักเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอิหลาน้อยต่อไปนะครับ เมื่อวานวันที่ 7 ได้ข่าวว่าอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงอยู่ที่ร้านมุมปากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นทำเอาร้านมุมปากนี่แตกกระจุยไปเลยครับ มิตรรักแฟนเพลงมหาศาลจำนวนมหาศาลไปรอต้อนรับให้กำลังใจกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างอบอุ่น พวงมาลัยก็ร้านแตกเหมือนกัน ก็เป็นนักร้องสาวมหัศจรรย์นะครับ ดังได้เพียงชั่วค่ำคืน วันแรกที่ไปออดิชั่นหลังเวที ไปกับแม่ ไปหาบอสโจถึงเวที บอสโจก็ส่งขึ้นไปออดิชั่น บนเวทีพอขึ้นเพลงแรกแสงตะวันจ้าพ่อแม่พี่น้องก็เพลงแรกที่ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งได้เป็นที่รู้จัก คือเพลงที่น้องออดิชั่นบนเวทีนั้น โอ้โห เสียงสุดยอดมาก เสียงมีพลังมากทำให้แฟนเพลงที่ดูติดตามทาง YouTube เนี่ยที่ได้ดูคลิปนั้นครับขนลุกขนชันขนพองกัน ไปตามๆกัน คือเสียงมีมนต์ขลังเสียงสะกดใจผู้ชมมากๆ ตั้งแต่นั้นมาชื่อของน้องก็เริ่มจะเป็นที่น่าติดตาม เป็นนักร้องที่น่าจะให้ความสำคัญคนหนึ่งครับ และต่อมาก็บอสโจก็ออก หอบฝันมาหลังฮ้าน หอบฝันมาหลังฮ้านนี่ก็ตอนนี้ กระจุยกระจายเลยครับ ยอดไลค์ยอดติดตาม มากันเนืองแน่น มีหลายๆ คนหลายๆ กลุ่มหลายๆ พวกเลยครับ ได้สร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ้าง กลุ่มน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้าง โอ้ เป็น 10 10 20 กลุ่ม 20 เพจ ที่มาช่วยเหลือให้การสนับสนุน นักร้องในดวงใจ นักร้องคนโปรดของท่าน รวมทั้งผมด้วย ซึ่งผมก็ไม่ใช่คนอีสาน เป็นคนภาคใต้ แต่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด ก็ยอมรับแล้วครับว่าดูหมอลำเป็น ฟังหมอลำเป็นก็ ตอนกระแสอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ นอกจากอุ๋งอิ๋งจะสร้างกระแสให้หมอลำเป็นที่รู้จักไปทั่วทุกภาค ไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ แล้วก็ยังสร้างกระแสไปถึงต่างประเทศ ครั้งแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่ได้รับการต้อนรับทุกวันนะครับ ตอนนี้ขึ้นเวทีมา 3 วัน 4 วันแต่ละเมืองแต่ละเมือง ปรากฏว่ารับทิปกันไม่หวาดไม่ไหว พี่น้อง FC มวลมหาประชาชน ไปคอยให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่น สาเหตุเพราะว่าน้องเนี่ยนะครับ ดูข้างล่างเวที น้องอยู่ข้างล่างเวที น้องก็เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก็เหมือนกับเด็กธรรมดา แต่พอน้องขึ้นไปเวทีนี่น้องจะเปลี่ยนบุคลิกอีกเป็นอีกแนวหนึ่ง คือบุคลิกของน้องจะมีสง่าราศีมาก มีออร่ามาก แล้วก็นิ่ง เพลงเสียงเพลงของน้อง ไม่ว่าจะมารูปแบบไหนน้องรับได้หมด และเสียงน้องจะดี ดีสะกดจิตสะกดใจผู้ฟังได้เป็นอย่างดี จึงไม่แปลกใจแหละครับ ที่ว่าทำไมน้องอุ๋งอิ๋งจึงเป็นที่รักของแฟนเพลง FC ของน้องอยู่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และอีกอย่างน้องเป็นคนดีนิสัยดีทำตัวติดดิน ไม่คิดว่าตัวเองดัง ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นดาว ตอนนี้ดาวดังอยู่แล้ว เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้ว แต่น้องไม่เคยคิดอย่างนั้น น้องยังทำตัวปกติเหมือนเดิม เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ใช้แบบธรรมดาธรรมดา ไม่ได้หรูหราไม่ได้แบรนด์เนมอะไรกับเขา ยังไปเลือกซื้อเสื้อผ้าตามหน้าวิกหน้าห้างหน้าเวทีอยู่อย่างนั้นนะครับ คือน้องยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง FC ก็เลยรักเลยชอบ แล้วก็วางตัว น้องวางตัวได้ดีมากๆ การพูดการจาการให้สัมภาษณ์ การทำอะไรทุกอย่าง น้องทำได้ดีหมด ซึ่งมันเกิน ที่ว่าเด็ก วัยนี้จะทำได้แต่น้องได้รับ การอบรมได้รับการ แนะนำแนวทาง ให้เดินอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ นี่จึงไม่แปลกใจว่าทำไมน้องจึงได้อยู่ในใจของ คนรักหมอลำคนรักเสียงเพลง คนรักศิลปิน และก็จะอยู่อย่างนี้อีกตลอดไปถ้าน้องยังอยู่อย่างนี้น้องยังทำตัวอยู่แบบนี้ ซึ่ง การกระทำของน้องเนี่ย จะเป็นตัวอย่างให้กับ น้องๆลูกๆหลานๆรุ่นหลัง ที่คิดจะเดินในทางนี้จะได้เอาเป็นแบบอย่าง ดูไอดอลของน้อง น้องเป็นไอดอลให้กับหลายๆคน ที่ได้ก้าวเข้ามาสู่วงการไม่ว่าจะเป็นไอดอลให้กับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนี่ก็ถือว่าพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ก็ ไปออกรายการซุปเปอร์เทน พี่อุ๋งอิ๋งก็ รับเชิญไปเซอร์ไพรส์คลิปนั้นทำให้น้ำตาแตกกันหลายๆคน วันแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งกับ น้องโซเฟียมาเจอกัน ที่รายการซุปเปอร์เทนผมก็ดูอยู่ น้ำตาซึมไปเหมือนกัน และต่อมาน้องโซเฟียก็ได้เข้ามาอยู่ ในวงเพชรบ้านแพง กับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งน้องโซเฟียนอกจาก นับถือน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วก็ยังนับถือน้องอุ๋งอิ๋งเป็นพี่สาว ยังนับถือน้องอุ๋งอิ๋งเป็น ครู ของน้องอีกด้วย น้องเลย ต้องพยายามตอนนี้น้องเลย ดู ให้ดู พี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง และต่อไปอนาคตน้องโซเฟียอีกคนหนึ่ง ก็ น่าจะเดินตามรอยน้องอุ๋งอิ๋งได้ คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ว่าจะไปที่ไหนล่ะครับ ความมีเสน่ห์ในตัว ความน่ารักของน้อง ทำให้ FC เนี่ยติดตามอยู่ตลอดไม่ว่าเพจไหน ไม่ว่ากลุ่มไหนที่พูดถึงน้องนี่จะมี คนเข้าไปติดตามคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆไม่ว่าน้องจะไปญี่ปุ่นตอนนี้ แต่ข่าวคราวน้องที่ออกจากญี่ปุ่นมาเนี่ย FC จากเมืองไทยก็ตามไปวิ่งไปญี่ปุ่นมั่งกลับมาไทยมั่งนี้ไปญี่ปุ่นมั่งกลับมาไทยมั่ง ซึ่งกระแสตรงนี้เป็นกระแสที่ว่า ไม่จืดจางจริงๆ ก็เป็นที่ยอมรับของ ประชาชน หลายคนหลายภาคเลย ไม่เฉพาะแต่ภาคอีสานภาคอีสานแน่นอนอยู่แล้ว ถึงเป็นภาคของน้อง หมอลำ ถิ่นกำเนิดมาจากภาคอีสาน คนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ยังยอมรับอย่างผมเนี่ยไม่เคยรู้จักเลยว่าหมอลำคืออะไรหมอลำตอนแรกผมนึกว่าการร้องเพลงเป็นภาษา ภาคอีสาน คือหมอลำ แต่พอเข้ามาดูเข้ามาสัมผัสมันไม่ใช่นะ หมอลำนี่มันก็มีการเล่นเรื่องลำเรื่องมีการเต้ยกลอน มีการเต้ยลา มีการหลอกกลอนลาอะไรต่างๆโอ้มันหลายอย่างเหมือนกันเนาะมันเป็นศิลปะ ประเพณีวัฒนธรรมแบบหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่การร้องเพลงธรรมดาไม่ใช่ว่า เอา ทำนองเพลง ของภาคอีสานแล้วดนตรีเข้าไปใส่อย่างนั้นมันไม่ใช่ มันเป็น ศิลปวัฒนธรรมที่ ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเหมือนกันมี ครูบาอาจารย์เหมือนกันที่เขาเรียกว่าขายอ้ออะไรเนี่ย มันก็ ทำให้เข้าใจ ไปอีกขั้นหนึ่ง ว่าอ๋อหมอลำจริงๆเป็นอย่างนี้แต่เราจะดูหมอลำไม่รู้เรื่องนี้เราต้องควรจะปูพื้นศึกษาไป และจะเข้าใจแล้วก็จะได้ดูหมอลำสนุกขึ้น นี่ครับ น้อง ก็ถือว่าเป็นตัวกระจายวัฒนธรรมของภาคอีสานได้ดีอย่างหนึ่ง และยิ่งไป ญี่ปุ่นเนี่ย ผมถือว่าเนี่ยเอาวัฒนธรรมของ คนอีสานเนี่ยไป นำเสนอที่ญี่ปุ่นเลยเป็นการส่งออกไปแดนปลาดิบเลยตอนนี้ผมว่า อย่างน้อยก็เป็นการเชิดชู การท่องเที่ยวของประเทศไทยได้ไม่มากก็น้อยนะ เพราะว่าชาวต่างชาติ ที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ นอกจากมาดู วิวทิวทัศน์มาดูภูมิทัศน์ภูมิประเทศ มาดูโบราณสถานโบราณวัตถุและวัฒนธรรมประเพณี เขาก็ชื่นชอบของคนไทยนะ ถ้าเขาได้ หมอลำได้กระจายไปหลายๆประเทศโดยน้องอุ๋งอิ๋งเป็นสื่อไปเนี่ย มันปีนี้บอสโจบอกไปญี่ปุ่น ปีหน้าอาจจะขยายไปถึง แถวประเทศยุโรป ฝั่งนู้น ก็เป็นการดีนะครับ เป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยไปในตัวอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยก็ <laughs> ผมว่าไอ้กระทรวงวัฒนธรรมนี่น่าจะเข้า มาช่วยน้องอุ๋งอิ๋งมั่งเลยนะ นอกจากในฐานะที่ว่า ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ไปสร้างวัฒนธรรม ของประเทศไทยของคนอีสานเนี่ย ให้ต่างชาติได้รับรู้รับทราบนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่นะก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนสร้างช่องใหม่ ๆ ขึ้นมา เพื่อจะได้เป็นอีกทางหนึ่งที่จะได้ช่วยกันสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ยังไงวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ